ตั้งแต่ผมแนะนำเดือนกว่าพี่พี่เอามาทำแล้วเปรียบเทียบกับแป้งกับ อี เอ็ม ตัวไหนดี
ตัวนี้มันฉีดตรงกว่าเพราะแป้งมันสลัดออก
อ่า ตรงประเด็นกว่า
ใช่ใช่แล้วก็ขนาดว่าหมามันก็ยังไอ้นี่เลยไอ้ตัวหมักตัวอะไรก็ไปจริง
ยังหนีใช่ไหม
ใช่ใช่ลองกับหมาเหมือนกัน
มดยังตายตัวนี้ มดยังตายเนาะอ่า แล้วที่นี่หนูคุณภาพดีมากขึ้นเลยเลยแมนบอกอันนี้ผม
อืม ใช่ใช่ใช่ไอ้ที่ไอ้ที่ขนร่วงหรือว่ามันเกาๆมันหายไป
ต่างต่างเลย หายใช่ครับนี่
อืม
ตัวนี้ดีมาก เดอร์เมดขวดเล็กเท่าไหร่พี่
อีจำบ่ได้ห้าสิบไม่เท่าไหร่บ่เกินบ่เกิน
บ่เกินนี่
ใช่ใช่
แล้วใช้น้อยสวัสดีครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับ ผมมือนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับตำบลเชียงพินเชียงยืนนี่แหละครับ ผมอ่ามาจับหนูลูกฟาร์มนะครับ อยู่นี่ครับ ผมนี่นะฮะหนูพุกใหญ่นะครับ ผมลำไพฟาร์มนะครับ ผมโอเคครับ บรรยากาศดีมากท่านผู้ชมนะครับไปตามไปเลยนะครับมาเอาสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวหน่อยพี่อยู่ไหนเอ่ย
อยู่บ้านดงหนองโพ
ครับ
ค่ะอุดรธานีนะคะ
อุดร
ค่ะ
มีกี่บ่อแล้วตอนนี้
ประมาณหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบ่อเนาะนะครับ ตอนนี้มาจับกี่กรงคิดว่า
คิดว่าประมาณน่าจะถึงสิบเลยนะเพราะว่าใช่บอยประมาณ
สิบกรงเนาะ ประมาณร้อยกว่าโล
อืม
นะครับ โอเคป่ะ
หกสิบเจ็ดสิบโล
โอเค
เจ็ดสิบ
เดี๋ยวมาชั่งกรงก่อนเดี๋ยวให้พี่ชั่งกรงเนาะ
ค่ะ
สิบกรงเนาะพี่
ประมาณนี้เพราะว่ามันมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบห้าบ่อค่ะ
อืม
ก็บ่อละเฉลี่ยแล้วประมาณบ่อละสิบห้าตัวเพราะบางบ่อก็
ครับ
สิบบางบ่อก็สิบห้าค่ะ
มาชั่งกันเลย
เดี๋ยวไปจับตรงที่มันหมานั่นก่อนเพราะว่ามันดุเราตรงนั้นก่อนพอมันเสียงดังมันจะได้
มันดู
ไม่นี่
มันดูด้วยโอ้โห
<laughs> จับตรงบ่อใหญ่ตรงไอ้มันออกลูกก่อนแล้วเราก็มาไล่จับตรงนี้แล้วค่ะ
ครับ
จะได้เอาไม้นี่ไปกันไว้ก่อนลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไป
อ่ะ
มาช่างกงช่างกง
นี่ ห้ากิโล
เดี๋ยวนะคะ
ห้าโลเป๊ะ
ห้าโลเป๊ะ ลงไป
มีแค่บ่อเดียวใช่ไหมอยู่นั่น
สี่บ่อค่ะ
โอ้โห
มันออกระหว่างกลางก็เลยต้อง
มันจะจับทันไหมเนี่ย พี่
จับเดี๋ยวจะยืนยืนบังให้ข้างในกับข้างนอก
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ใช่ ตัวนั้นมันดุอะค่ะมันไม่มีปลอกคอให้ดึงด้วยตัวนั้นน่ะ
ครับ
เก้าค่ะ
อ่ะเก้าจุดศูนย์
เท่าไหร่ครับผม
หกไหมคะหกหรือเจ็ด
เก้าสิบหก หรือว่าเจ็ดเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด
ไปพอหมดแล้ว เออ วันนี้ขอ ชิวๆนะครับผม
ค่ะ นี่ค่ะมันจับตรงนี้ มันมีประมาณบ่อตรงใกล้หมาหนึ่งสองสาม บ่อใกล้หมา
บอกใกล้มาด้วย
ใช่ต้องต้องรีบจับรีบออกจากตรงนี้ก่อน
ที่ที่คีบ ที่คีบกับบ่เดวมาพี่ยืมเพิ่นนะครับผม ไปเฮายาว ยาวกันเลยนะครับ อ๋อกันไว้เลยใช่ไหม
นี่ค่ะเอาบอบอฝั่งนี้ก่อน
ฮะ
ฝั่งนี้ก่อนเพราะหมาอยู่ฝั่งนี้ไงฝั่งนู้นหมาไปไม่ได้
เออ โอ้ย
นี่
เงือดไหล เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าก็หกค่ะติดเสา มีหก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย ลูกไปเลย
ครอบครัว
ครอบครัว อันนี้เมียใช่ไหม รวม
ไม่ค่ะแยกค่ะ มันดีหน่อยไม่ไม่ไม่กรีดเท่าไหร่ ขาวนอนลงนอนลงลูก จับหนูเฉยๆจับหนูเฉยๆ
รอบก่อนมาไม่ได้ถ่าย
อุ้มันแป๊บเดียวเนาะ
ครับแป๊บเดียวตัวนี้มันใหญ่
หนูหนูหนู
ว่าที่จับไปยากก็เป็นพี่น้อง
บมันบ่ชำนาญมือนำเนาะ
ครับ มีอันเดียวครับ
มีอันเดียวจะอีกนึงมันแห้งไงเนี่ยเดี๋ยว
แห้งหนักสิ
แม่นแม่นอันนี้เลยถือว่าดีแล้ว จับหนูเฉยลูกจับหนูเฉย
เก็บมาเลี้ยงทั้งนั้น
มันลงจากนาป้ามาอยู่นี่
อืม มันมันมันคิดว่าเจ้าของ
พอดีป้าเขาจะมาแค่เช้ากับเย็นๆน่ะ เราก็จะมาช่วงกลางวันมันเหมือนมันสลับอ่ะ
ครับ ผม
มันก็หาที่คลอดลูก ไอ้ข้าวข้าวนั่งเฉย
อันนี้ผู้ผู้ควบคุม
แต่ตัวนี้ไม่ดุอ่ะมันแค่มันเป็นเหมือนแบบว่าชอบชอบมาเฟีย
เออ อืมอืม
ชอบพิงชอบอะไร
ชอบมาเฟียไม่อยู่ได้ไง
มันรอเก็บตกข้าวหนูจะอะไรลูกไม่ต้องตาม
โอ
เดี๋ยวห้มามันเก็บเอง
เออมาเก็บตกมาจัดการเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อ่าหลับเลยลูกนอนเลย
นอนเลยว่างั้น ที่เรามาวันนั้น เป็นยังไงให้ดูแลใหม่รู้สึก
เพราะมันมันอันนี้ขึ้นแล้วก็ไอตัวที่มันเป็นแผลอะไรเราก็เอาไปปล่อย
อืม
ใกล้ๆเองลูกใกล้ๆเอง
อันนี้ใหญ่ไป ได้ไหมมันใหญ่แล้ว
ไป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 
ไม่ได้นะ
หลับตาหลับตา
ดูหัวนี่
เอาไปเก็บแล้ว
แล้วก็บอก บอกนั้นเลย
บอลนี่แหละ
ไม่ได้เอาค่ะบอก ใช่บอกนั้นแล้วก็บ่อถัดไปแล้วก็บ่อเล็ก
พอได้ ต้องดูขนมัน ถ้าขนมันฟูฟูชันๆน่ะข้างหลังมันจะไม่ค่อยสวย
อืม
นี่ถ้าขนแบบเรียบๆนี่พี่นี่ เนี่ยแบบเนี้ยโอ้ยมาไม่ได้เลย นี่
อืม
แล้วไอ้หนูเชื่องเป็นไง
ไอ้หนูเชื่องอยู่นั่นนะคะ เลี้ยงน่ารักมันก็เชื่องกับมันนั่นแหละเพราะว่าแยกผู้แยกเมียเพื่อป้องกันไม่ให้มันผสมพันธุ์เยอะ
อืม
อ่ะลูกไม่เป็นไรลูกนอนลงเลยค่ะ
จะเอาไว้ไหม จะเอาไว้ไหม
คะ ตัวไหนคะ
หนูเชื่องอ่ะ
อ๋อ
เอาไว้อยู่ใช่ไหม
เอาไว้
เนาะ
เลี้ยงเองนั่นแหละ ชอบ
ชอบมัน
เออเลี้ยงไอ้นี่
นี่เห็นไหม
แยกเพศเพื่อไม่ให้มัน
นี่รุ่นนี้คือ มันโอเคเห็นไหมสวย ต้องใส่ใจมันนิดนึงอ่ะมันค่อยถึงจะได้เนาะ
อันอันฝั่งนี้นะคะเดินได้ไหม
อ่ะได้ค่ะนี่ไอ้ที่มีขวดค่ะฝั่งนั้นเขียวนึง
เดินเดินได้ใช่ไหมคะ
เดินได้ค่ะเพราะว่ามันมันรอดไม่ได้พูดง่ายเลย
จริงเหรอคะ
ใช่ยังไงมันรูเล็กมันจะรอดได้แค่ฝั่งนี้
นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่เห็นไหม หนูที่สมบูรณ์ก็จะประมาณนี้ครับผมเห็นไหม แต่ตัวนี้มันมันไม่ได้แล้ว รอบนี้ถือว่าโอเค แสดงว่าใส่ใจมากขึ้นเนาะ
มันไม่ค่อยไอ้นี่ฝนด้วยที่จริงอ่ะ
ฮะ
พอฝนไม่ตกมันหายเป็นหวัดด้วยที่เอายาให้
อืมดีแล้วดีแล้ว เห็นไหมครับนี่ดูหนูสุขภาพดีขึ้นเยอะ มีกี่ตัวครับหนูเชื่อง
ประมาณห้าสิบประมาณสิบห้าตัว แต่เชื่องจับจริงๆประมาณหกเจ็ดตัวแค่นั้น
แบ่งสักสองตัวได้ไหม
ได้ได้ได้เอาผู้เมียไหมคะหรือ
พอดี อ่า ไทย พี บี เอส จะมาอีก
อืม
ก็เลย จะเอาจากลูกฟาร์มนี่แหละให้เขาดูนะครับ ตัวเองตัวเองไม่ไม่ค่อยได้ทำ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำเชื่อง
หนูจ๋าหนู
จะได้บอกเออมาจาก ลูกฟาร์มนะครับลำไพฟาร์มนี่แหละ อยู่ใกล้กัน
อยู่เฉยลูกอยู่เฉย
เนี่ยข้อนี้ถือว่าโอเคเลยพี่
อืมขนาดนี้พอดี
ใช่
คนเต็ม
มาผมไม่นะ
กุ้งเหรอ
ตัวนี้ก็ได้นะนี่
ค่ะ
สวย เอออย่างนี้หน่อยมันโอเคเลยพี่
มันอันนี้ขึ้นด้วยแหละ
แจม แจมเลยนี่ มาตรฐานเลยนี่
ไม่เป็นไรลูก
อะไรแล้วล่ะ
หืม
จะโดดไหมคะจะโดด
บอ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  ลูกมันข้านไอ้นี่ก็เลยจะเอาลูกขึ้นมันอย่ามันออกมา
ว้าว
ไม่อยากจะมา
บ่ได้ ครับท่านผู้ชมนะพี่น้องนะครับผมหนูที่ได้มาตรฐานเนาะเป็นแบบนี้เนาะอ่าเดือนก่อนผมมาแล้วแต่บ่ได้ลงรูปนะครับก็แนะนำเพิ่นวิธีการหนูเพิ่นเป็นไข้นะครับป่วยนะครับก็เลยบ่ได้เอารอบนี้ถือถือว่าพัฒนาได้หลายนะครับผมถือว่าสวยเลยล่ะขนเต็มแบบนี้นะพี่น้องเห็นไหมขนสมบูรณ์เนาะนะครับผมพี่มานี่สักนิดนึงมานี่หน่อย
ไอ้เท่า
โอ้
ไม่เห่าได้หอนก็เอา
<laughs> มาอ่ะพี่รอบก่อนมานี่ได้ไหมได้ไหม
ฮะ
อ่ะรอบก่อนที่ผมมามันมันขนหลุดขนร่วงเนาะนะครับ
อืมมีบางตัวคนหลุดคนร่วง
แล้ว แล้วเดือนก่อนเนาะไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะเรารีบไปรีบมาวันนั้นไปห้าห้าฟาร์มเป็นยังไงพี่อ่ากลับมารอบนี้เดือนกว่าเป็นยังไงหนูโอเคขึ้นเลย
ใช่ใช่ใช่ โอเคขึ้นพูดง่ายคือเราทำความสะอาดย้ายจากบ่อนั้นบ่อนี้ด้วยแล้วก็ฉีดไอ้ตัว อี เอ็ม แล้วก็ไอ้ตัวทำให้ขนหายร่วงค่ะแล้วก็หยิบไอ้ตัวที่เป็นแผลออก
อ่า อ่า
อืม
อ่าที่เราแนะนำเป็นไงไปซื้อมาเป็นไง
อ่าใช่ใช่ใช่ ดีดี
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นหน่อย
รู้สึกว่าไม่เกาไม่คันเนาะ
อืมใช่
อ่าเห็นไหม
แล้วก็เอาตัวที่มันเป็นแผลเป็นอะไรออกมันก็ไม่
ครับ เอาเอาตัวยาตัวนั้นหมดยังพี่ขวดนั้นนะ
ไม่แน่ใจน่าจะแขวนอยู่เสาไม่แน่ใจค่ะ
เป็นขวดนะใช่ไหม
เป็นขวดที่เล็กๆแค่นี้เองนะที่ไปซื้ออยู่ไอ้ตรงร้านนั่นอืมที่เราขวดเล็ก
เอา ขวดเล็กเหรอ เอาเอามาให้ดูหน่อยเดี๋ยวเผื่อมีคนอยากดูพี่
เดี๋ยวนะดูก่อน
มีคนถามมาเยอะมากว่าใช้ตัวไหนนะครับใช้ตัวไหนพี่น้องมีคนถามมาหลายเหลือเกินตะกี้ขนร่วงแห้งนะครับเดี๋ยวต้องถามว่าอ่าท่านผู้ชมแบบว่าลูกฟาร์มนี่เพิ่นใส่หยังเฮาแนะนำจังใดสินะครับผมอ่าแสดงว่าซื้อขวดหน่อยมาแม่นบ่
อืมอืมอืมซื้อขวดเล็กมาเออนี่
อ่า
ผสมน้ำ
มาต่อ
หมดยัง
ต่อเลยเหลือตัวหนึ่งสองตัวแหละมา
อ่ะนอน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 
นะครับมา <laughs> เป็นขวดเล็ก
ตัวนี้ ใช่ใช่ซื้อกดเล็กมา
นี่ครับ
ไม่ใช้เยอะเลย
พี่น้อง ตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นขวดเล็กมาก ผมก็ไม่เคยซื้อ
ใช่
แต่แกแกซื้อตัวนี้มานะครับผมเดอร์เมดใช่ไหมครับ ตั้งแต่ผมแนะนำเดือนกว่าพี่ พี่เอามาทำแล้ว เปรียบเทียบกับแป้งกับ อี เอ็ม ตัวไหนดี
ตัวนี้มันฉีดตรงกว่าเพราะแป้งมันสลัดออก
อ่า ตรงประเด็นกว่า
ใช่ใช่แล้วก็ขนาดว่าหมามันก็ยังไอ้นี่เลยไอ้ตัวหมัดตัวอะไรก็ไปจริงๆ
ยังหนีใช่ไหม
ใช่ใช่ลองกับหมาเหมือนกัน
มดยังตายตัวนี้ มดยังตายเนาะ อ่า แล้วที่นี่หนูคุณภาพดีมากขึ้นเลยเลยแมนบอก
อืม
อันนี้ผม
ใช่ใช่ใช่ไอ้ที่ไอ้ที่ขนร่วงหรือว่ามันเกาๆมันหายไปอ่ะ
ต่าง ต่างเลย หายใช่ครับนี่
อืม
ตัวนี้ดีมาก เดอร์เมดขวดเล็กเท่าไหร่พี่
อีจำไม่ได้ห้าสิบเท่าไหร่บ่เกินบ่เกิน
บ่เกินนี่
ใช่ใช่
แล้วใช้น้อยมาก ซื้อมากี่ขวด
เนี่ย ขวดเดียวจริง
ขวดเดียวคิดดู
ผสมน้ำไอ้ตัวนั้นเองลิตรกว่าเอง
อ่า ลิตรกว่า
ฉีด
เนี่ยพี่ พี่น้องเห็นบ่
ฉีด ฉีดสองครั้งเองมันก็หายแล้ว
เนี่ยเดอร์เมดนะ สุดยอด
เพราะมันขิวมากไง
ใช่มันมดมดยังตายนะพี่
กลิ่นมันแรง
มดยังตาย โอ้จับยากขนาดเลย มาตรฐานอยู่ถือ
นั่งเฝ้าสิลูก
ถือว่าโอเคเลยพี่
นั่งเฝ้านั่งเฝ้า
ทางไหน
ทางนี้อ้อมมาทางนี้เอายกมาสิยกมาหมดแล้วนะ
ยกทางนั้นก็ได้
เอาเลย หมาก็ยิ่งเยอะ โอ้ไป
ดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นนะ
อืม อืม
ไป
เอายกมายกมา
แล้วก็ข้างในเนี่ยค่ะ
นี่เหรอพี่ที่ไม่ใช่ใช่ไหม
นี่เดี๋ยวที่มีขวด
ใช่ค่ะใช่
หนูดีขึ้นเยอะเลย
อืม
เนาะ
ใช่เพราะว่าเห็นไหมสลับบ่อเอาจากนั้นไปทำความสะอาดบ่อต้นแล้วก็ย้าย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 ใหม่ไง
อืม
อืม
ลงมาเลยครับ มีแต่เพศเมียทั้งนั้นทั้งนี้
ใช่ส่วนมากเป็นตัวเมียค่ะ
ตัวไหนตัวผู้ทางไหน
ตัวผู้น่าจะบ่อนี้กับบ่อนี้นะคะ
นี่ฮะ
อันนี้ก็ทำความสะอาดบ่อใหม่ๆเอง
สุขภาพดีขึ้นเยอะ เยอะมากนะครับ เยอะ เยอะจริงๆครับ
เพิ่งทำความสะอาดบ่อไป
อ่ะกี่กี่คอกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
ห้ามาเลย
แล้วก็แถวตรงนั้นค่ะก็หมด
อ่ะ
ห้าแล้วก็ห้ากี่กรง
ตรงนั้นตรงนั้นด้วยค่ะแล้วฝาเปิดฝานี้ด้วย
ห้าวิ หรือเปล่า
เอามาเอาบ่อเชื่องมาครับผมในในกรง
เดี๋ยว ไปดู
อ่ะ
ตัวไหน
โอ้
แบตจะหมดแล้วเร็ว
มันเพิ่งคลอดลูก
ไปเก็บหมดแล้วไม่เอาเผือกนะ
โอ้ถ้าไม่เผือกนี่ตัวตัวไอ้นั่น
ไม่มี
ไม่มีใช่เพราะเราจับคู่หมดแล้ว
ๆอืมจะเผือก
อืม
ตัวเชื่องนะ
โอ้เผือกแล้วแมว
ใช่ใช่ จับคู่แล้วมันก็มีลูกให้เลยอ่ะที่มันทำความสะอาดง่าย
เชื่อง มีเดียวๆไหมไม่ใช่เผือก
เดียวๆถ้าเป็นตัวผู้มีมีอยู่พอจับได้อยู่บ่อนี้
เอา ที่มันเชื่องนะ
มันก็มันก็เกือบเชื่องเลยนะเพราะมันไม่ได้จับบ่อย
เกือบ <laughs> เกือบ
เกือบ
อืม
มีตัวผู้ ว่าจะจับคู่ว่าจะโลอันเก่า
นี่เหรอพวกนี้เหรอ มาจับได้ไหมลองจับดูสิ
จับอันนี้ไม่ได้เลยมันตื่น
เอาคือว่าอย่างนั้น เดี๋ยวจะแบ่งตัวหนูเชื่องให้มาท่านมาจับให้ดูหน่อย
เราคีบไหมอ่ะ
หนู ต้องหาที่อันนี้ขึ้นมา
หน่อยคือวางสนอ
อันอัน
เอาที่ตักขึ้นมาไม่เคยยืนลงไปเลยมัน
เอาคีบมา
มันมันตกใจกันนะ
เอา คือวางสนอเอาพี่น้องนะครับที่จับหนูเพื่อที่แบ่งหนูเชื่องให้เนาะ
หา หนูขึ้นมาลูกหนูขึ้นมามา อ่าขึ้นมา มันไม่เคยโดนที่หนีบเลยปกติตักเอามันอย่างเดียวไง
อ๋อ
หนูหนูหนูมา มา อ่ะขึ้นมาหน่อยมา อ่ะขึ้นมาขึ้นมา อ่ะขึ้นมาหน่อย
มา
เนี่ย ถ้าจับบ่อยๆมันก็ถือว่าเชื่องก็เลยไม่ค่อยได้จับ
อันนี้ ครับ
อาทิตย์ละครั้งเอง
อืม อันนี้ถือว่าเชื่องอยู่เนาะ
ใช่ถือว่าเชื่องถ้าจับบ่อยๆมันนี่อยู่นี้
อุ้มได้ไหม กล้าอุ้มไหม
อืม
ไม่กล้าใช่ไหม
มันไม่ได้จับบ่อยเหมือนพวกเผือกไง
เอาเปลือกจับบ่อย
ใช่
อืม
แต่ว่าดุไหมมันไม่ค่อยดุ
ใช่ไหม
ถ้ามันไม่ตกใจ
เอาเหรอ
นะ
อืมโอเคพี่น้องนี่แบ่งให้นะครับหนูเชื่องตัวหนึ่งเนาะนะครับผม โอเค ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ตัวไหนจะออกรายการตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
ไปเลยลูกไปเลยไปเลย
อ่า
อู้อยากกระโดด
อ่ะมามามาปิดรายการก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาทางนี้ทางนี้โอเค
อืมนี่แหละเออ
มาพี่
แต่หนีไม่ต้องเข้าไปเลยนะลูก
มาพี่ มา โอเคครับสุดท้ายนะครับ หนูพุงใหญ่อุดรฟาร์มนะครับขอตัวล่านะครับเป็นยังไงมาจับหนู รอบก่อนไม่ได้รอบนี้ได้
รอบก่อนไม่ได้ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นแผลเป็นขนร่วง
อ่าแต่ก็ได้บางบ่อเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคนะครับท่านใดนะครับให้ไปจับก็ ให้รักษาช่วงนี้หนูมันหนาฝนนะครับก็ต้องรักษาดีๆจังหน่อยเนาะนะครับสุดท้ายหนูพุงใหญ่อุดรฟาร์มขอตัวลาไปกับพี่ลำไพนะครับขอบคุณมากครับ
นะลูก สวัสดีค่ะ
ครับ
กินเลยลูกกินเลย
ไหนไหน
เราไป
นั่งดูเฉยได้ลูก
จับต่อ อ่ะ YouTube ปิดเลยเนาะ
ปลาร้าอุดรสูตรนัวทุกเมนูใครตำก็อร่อย ผลิตภัณฑ์หนูแปรรูปได้มาตรฐาน อย.แฟรนไชส์หนูอบโอ่งเมืองอุดรกรอบนอกนุ่มใน สูตรหมักพิเศษอร่อยไม่เหมือนใคร ลงทุนน้อยกำไรงามเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงทุน